สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาดูข้าวยืนต้นตายจากดินเป็นกรดและก็ เกิดจากแก๊สไข่เน่าที่ฟางย่อย แล้วทำให้เกิดแก๊สนะครับทำให้ข้าวร้อนยืนต้นตายตามไปดูเลยครับ
นี่แหละครับโอ้โหสาหร่ายก็เยอะมากเลยทับข้าวหมดเลยครับเนี่ย สาหร่ายทับข้าวหมดเลยครับ สาหร่ายทับข้าว ข้าวก็ตายด้วย ดินเป็นน่าจะเป็นเปรี้ยวเป็นกรดอะครับ ข้าวตายยืนเลย ข้าวตายยืนเลยนาสี่สิบกว่าไร่ มาเป็นหนักอยู่ตรงต้นบ้าน หนักอยู่ตรงต้นบ้าน นี่แหละครับ โอ้ย เป็นเยอะอยู่เหมือนกันครับเนี่ย เป็นเยอะอยู่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเอากิ่งทองใบหยกใส่ฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนช่วย เดี๋ยวก็ฟื้นละ เดี๋ยวแนะนำคุณพี่ เอาเฮนเดอร์ผสมน้ำใส่แกลลอนหยด ช่วย ไล่แก๊สไข่เน่า จะไล่แก๊สไข่เน่าออก ช่วยกันสามทาง จะได้ดีขึ้นเดี๋ยวจะมาติดตามคุณพี่เขาอีกรอบหนึ่ง ว่าเป็นยังไง เป็นไม่น้อยเลยครับเนี่ยตายยืนต้น นี่แหละครับตรงนู้นไม่เหลือสักต้นแล้วครับตรงนู้น แต่ตรงริมยังเหลืออยู่ ตรงริมมันเหลืออยู่ครับ ครับผม สวัสดีครับชาวนาวันหยุดครับวันนี้มาส่ง ใบหยก พี่หวินครับผมที่บางเลนครับนาพี่เขาข้าวตายครับนี่ ข้าวตายครับ ตายไปเรื่อยครับ พี่เขาก็เลย ให้ผมเอาใบหยกและกิ่งทอง มาใส่ ให้พี่เขาครับนี่ครับตายมันตายไปเรื่อยๆเลยครับ นี่แหละครับ นี่เลยตรงที่ไม่ตายก็เขียวดีอยู่ครับ แต่ตรงที่ตายนั่นอย่างนั้นเลยครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ ตรงที่เขียวมันก็โอเคอยู่ แต่ตรง ตรงที่ไม่เขียวมันตายเลยครับ นี่แหละครับ นี่เลย นี่ริมริมนี่ก็ตายครับ เนี่ยริมริม ริมริม แต่ตรงที่เขียวก็โอเคครับ นี่แหละครับ นี่เลยครับ